งงแล้วครับงงแล้วครับ
งงแล้วตอนนี้ไปทางไหน โอ้โห เขาทำได้ออกมาดีมากเลยฮะศิลป
เนี่ยต้นเสาลายๆแบบเนี้ย
แม่ถึงแล้ว
แหมถึงแล้ว มีทางค่าเที่ยวนะฮะ อ่ะ
บ้านไทยนี่นี่นะ บ้าน
อันนี้เป็นบัตรค่านะฮะผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบ เด็ก หกสิบบาท นี้ไดโนเสาร์นะฮะ Oh no! ไดโนเสาร์ไอตัวที่กินเนื้อลูกเห็นไหม ว้าว ยืนถ่ายยืนถ่าย นะหนึ่ง สอง ไปเราไปชมข้างในครับ โคเดียมนะ
มันแอบอยู่
ปลา
มันแอบอยู่
มาดูปลากระเบนกัน ปลากระเบนดาวเห็นไหม
อุ้ย ปลากระดูกใช่ไหมของจริงปลาฉลาม
ว้าวนี่ปลากระเบนดาวนะอันนี้เป็นฉลาม
เออมันนอนอยู่
ว้าวเอาไหม
เอาไหมลูกอาจับเอาสิ เรียกมันเร็วเรียกมามาหา
ก็มันนอนอยู่
อ๋อใช่
นี่ครับเป็นเป็นปลาปลาไหลดาวปลาไหลดาว
ทุกคนเราเจอทางออกแล้ว
ไปกันต่อ มาจากดินแดน อียิปต์นะฮะ นี่เราเข้ามา หนึ่งสอง
ได้ไหมจ๊ะ
มาเฮ้ย
อ่ะดูนำดิ
เฮ้ย เอาแล้ว
ก็ได้งง กายวิ่งไม่ได้ พูดเป็นหัวเนี่ย งงแล้วครับงงแล้วนำก่อนเลย
งงแล้วตอนนี้ไปทางไหนครับตอนนี้ เอา เอาทางไหนนี่เอาชน
อะไร เอาที่ไหนเนี่ย เริ่มงงแล้วครับตอนนี้
เอา จนมุม งงแล้วไปดิ เอาแล้วงงครับทีนี้
ไปทางโน้น
โอ้ นี่ เอาแล้วทางไหนเอ่ย
เกือบแล้วไปละ
ตัวนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับเป็นของไดโนเสาร์นะ ที่มีเหมาะแก่เด็กๆนะฮะ
เออจับได้นะไป
ตรงนี้ก็เป็นแบบสวนสัตว์นะฮะ นี่มีกวางนะกวาง กวาง โอ้โห ดูไข่มันสิ
รามินิเม
ชื่อว่าอะไร
ไม่ไม่ไม่ ไอ้กา
อ่า
ว้าว
นกอะไรลูก ชื่อว่านก ไดโนเสาร์ แคสโซเวลี่นะฮะ นี่ยุคนี้ยังมีอยู่นะฮะอันนี้ของจริงนะฮะ
ใจเย็น
อุ้ยโทษโทษโทษ ผมกินทีเดียวหมดเลย ขยับได้
หนึ่งสอง
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย นี่สวยมากเลยนะฮะ ว้าว ว้าว นี่ครับเจ้าตัวน้อยก็เต้นนะฮะ ถุงเท้าก็เรืองแสงอยู่นะฮะ อ่า
เพราะเดี๋ยวเราลองที่มือดีเข้าไปก่อน
สวยมากเลยนะครับที่นี่ อันนี้เป็นข้างในเป็นสีสวยมากครับ เป็นสีแบบสะท้อนแสง โอ้โห เขาทำได้ออกมาดีมากเลยฮะศิลปะ
เพราะสีเขียวพอลงแสง นิดเดียวเอง
ว้าว จบแล้วสิ้นสุดแล้ว